ไหนใครเคยใช้เบ็นแส็กตัวนี้บ้างคะ เบ็นแส็กเนี่ยจะไม่ได้ทำให้สิวหายนะคะ แต่จะทำให้หัวที่เป็นอุดตันสุกเร็วขึ้น กดง่ายขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะออกหมดเนี่ยมันเยอะขึ้น แล้วจะลดการอักเสบลงด้วยนะคะ เบนแส็กเนี่ยจะมี สอง แบบนั่นก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทาละลายสิวเสี้ยนได้นะคะทำให้สิวเสี้ยนลดลงได้นะคะ แล้วก็ทาให้ถูกวิธีนั่นก็คือทาบริเวณที่หน้ามัน หน้ามันก่อนล้างหน้า สามถึงห้า นาทีนะคะ ห้ามทาแบบทั้งคืนนะคะ หรือว่าทาทิ้งไว้นาน มันสามารถทำให้สิวเห่อหรือเกิดการระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ให้ถูกวิธีกันด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบนแส็กจะไม่ได้ทำให้สิวหาย ถ้าใครบอกว่าทาเบนแส็กเพื่อสิวมันหายเนี่ยโอกาสหายจะน้อยมาก แต่ว่าข้อดีของเขาจะทำให้สิวมันสุกเร็วขึ้นนะคะ สุกเร็วหัวเหลืองแล้วก็พร้อมที่จะกด กดก็จะไม่เจ็บมากแล้วก็จะออกง่ายออกหมดนะคะ นี่คือข้อดีของเบนแส็กนะคะ สามารถทาตรงไหนได้บ้างคะ ทาตรงบริเวณที่มีสิวอุดตันแค่นั้นนะคะ ใช้ตอนที่หน้าสกปรก เวลาเราทำงานเลิกงานมา หรือตื่นเช้ามาหน้ามันมีเมคอัพมีครีม หรือมีสิ่งสกปรกให้ทาทับก่อนล้างหน้า สามถึงห้า นาทีนะคะ เพราะจะไม่ทำให้ระคายเคืองมากนะคะ เพราะฉะนั้นทาให้ถูกวิธีนะคะ มีลูกค้าบอกกรณีที่ทาทิ้งไว้เลยทั้งคืนก็มีนะคะ สุดท้ายสิวเห่อหนักกว่าเดิม แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ถ้าใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างใช้ให้ถูกวิธีกันนะคะ